เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
จงทำเรื่องการออกกำลังกายให้เป็นเรื่องสนุกสนานค่ะ แล้วคุณก็จะ enjoy แล้วก็ทำกับมันไปได้เรื่อยๆ 2 นาทีเท่านั้นที่ดิฉันขอร้องจากคุณทุกที่ทุกท่ากับกาละแมค่ะ ทุกที่ทุกท่ากับกาละแมวันนี้นะคะ เป็นท่าง่ายมากค่ะคุณ คุณจะอยู่ส่วนไหนของบ้านจะอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ก็ตามคุณสามารถทำได้เลย ที่สำคัญมันเป็นท่าที่แบบว่า ทำแล้วกลมกลืนกับทุกคนนะคะท่ามันก็คือท่าลันจ์นั่นเองนะคะ ซึ่งคุณสามารถทำได้ง่ายมากค่ะ โดยทำดังนี้ค่ะ มาท่านะคะ คุณก็ยืนเท้าเอวอย่างนี้ค่ะ แล้ว ก้าวขาใดขาหนึ่งไปด้านหลังนะคะ ฮึบ นี่ตั้งไว้ให้ตรง นี่อย่างนี้ แล้วก็ย่อตัวลงไป ฮึบทำตัวตรงค่ะ แล้วยกตัวขึ้นมา แล้วชักเท้ากลับ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก้าวขาหนึ่งไปข้างหลังปุ๊บ ย่อตัวตรง แล้วก็ยกตัวขึ้นมา แล้วชักเท้ากลับค่ะ ทำด้านละ10 ครั้งค่ะ พร้อมนะคะ เชิญค่ะ ฮึบ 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 กลับยืนตัวตรงค่ะ ก้าวไปข้างหลัง ย่อตัวตรง ยกตัวขึ้น ชักเท้ากลับค่ะเนี่ย ทำด้านละ10 ครั้งค่ะ แล้วก็ทำอีกหนึ่งด้านค่ะ ฮึบ ยกตัวขึ้นมา แล้วกลับมายืนค่ะ ฮึบ ท่านี้นะคะคุณ สะโพกเต็มๆ ก้นนะคะคุณ ขาค่ะ แข็งแรงเลยค่ะคุณ ฮึบ ฮึบ ทำค่ะ ข้างละ10 ครั้งค่ะ